โอ้ยโอ้ยนี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อินเดียผมผมอยู่ที่อินเดียครับอากาศร้อนมาก โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โอเคครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ยะลาครับผมซึ่งผมอยู่ที่ตลาดตลาดนัดมะพร้าวนะครับนี่ผมพาเพื่อนๆเพื่อนทุกคนไปซื้อเสื้อนะครับเพราะว่าเสื้อในตลาดมะพร้าวเนี่ยมีราคาถูกผมโอเคตามผมมาเลยว่าผมซื้อเสื้อแบบไหน
Kampungku kebanggaan.
นี่นะครับผมอยู่ที่ตลาดนัดมะพร้าวนะเขาว่ากันว่าตลาดนัดมะพร้าวเนี่ยมันเป็นที่ที่แบบว่าตลาดที่มีขายเสื้อแล้วก็กางเกงราคาถูกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูว่าจะถูกยังไงนะแล้วก็ผมจะไปเลือกเสื้อ YEE DAY ด้วยใช่เสื้อมือสองครับผมเสื้อมือหนึ่งนี่ขายไหมวะ ไม่รู้สักอย่างตอนนี้คนเยอะครับผมค่อนข้างที่จะอายนิดนึงนะตลาดนัดมะพร้าว Let's go ไม่รู้ว่ากล้องจับทันหรือเปล่านะเมื่อกี้มันเนี่ย เดินมันนึกว่าอะไรมันนึกว่าลื่นนะ มันนึกว่าสไลด์ลื่น เจ้าของร้านมอง
ดูออกเลยมึง
นี่นะครับณพงยอก็ต้องมีต้นมะพร้าวนะต้นมะพร้าวเขาตัดมะพร้าวหวานนะ นี่คือที่มาของตลาดนัดมะพร้าวนะครับตรงนี้จะเป็นร้านกระเป๋านะกระเป๋ามือสอง เยอะมาก มีให้เลือกมากมายนะครับเพื่อนๆดูดิ ไอ้ดอนไฟดูผมด้วยนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้ดอนไฟเฮ้ยทุกคน ชิเบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว เย่เย่ อันนี้นะผมแปลกใจรู้ไหมทำไมมันคือหมวกหรือว่าเป๋าไม่รู้ดูดิ ถ้าเป็นหมวกนี่สวยด้วยนะไปอยู่ในหิมะที่แบบว่าเย็นๆอ่ะ ก็คือส่วนมากนะครับทุกคนตลาดนัดมะพร้าวเนี่ยมันจะขายแบบว่าเสื้อผ้าแล้วก็กางเกงนะส่วนของกินเนี่ยจะมีแต่ว่ามันน้อยเข้าใจไหมแบบว่าไม่ค่อยมีอ่ะมันมีมันมีแหละแต่ว่ามันมันน้อยกว่าตลาดธรรมดาทั่วๆไปนะที่ที่แบบว่าขายเสื้อมือสองอะไรประมาณนี้โอเคไป นี่นะครับคนยะลาแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยเขาพาผมมานะครับ
She works nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for her baby. Alone her own, no one will come. She's gotta save him. She tells him, mm, love, no one's ever.
ดูต้นไม้ตรงนี้ที่เดียวนะที่แบบว่าอากาศร่มที่เหลือ มันคือแบบว่าร้อนมากเลยนะเราอยู่ใต้ต้นไม้อากาศเย็นนะครับแนะนำนะใครที่มาต้องพาหมวกแก๊ปมาด้วยนะเพราะว่าอากาศร้อนมากก็คือตลาดนัดมะพร้าวเนี่ยส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะครับที่มาในตลาดนี้นะครับ เห็นได้ว่าเสื้อตรงนี้ราคาถูกมากนะครับสามตัวหนึ่งร้อยตัวละสี่สิบบาทจะมีที่ถูกกว่านี้นะตัวละยี่สิบบาทตัวสิบบาทแบบเนี้ยเราห้ามดูแล้วก็ตัดสินใจเลยนะพยายามดูให้หมดก่อนรบกวนพยายามดูให้สวยแล้วก็เรามาพิจารณาอีกทีว่าเราจะเอาแบบของถูกสี่สิบบาทว่าของยี่สิบบาท ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากไม่ให้เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูเสื้อที่เราจะซื้อกันนะครับว่าเราจะซื้อเสื้อไหน ไป นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อินเดียผมผมอยู่ที่อินเดียครับอากาศร้อนมาก อยู่ที่อินเดีย คือเพื่อนๆครับตลาดนัดมะพร้าวเนี่ยมันก็เหมือนตลาดที่รุสมีแลนะครับจังหวัดปัตตานีถ้าเพื่อนๆคนที่อยู่ในปัตตานีน่าจะรู้จักนะครับตลาดนัดรุสมีแลมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าตรงนี้อาจจะร้อนนิดนึงนะมันขายเสื้อผ้ามือสองกางเกงมือสองอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนผมได้ซื้อเสื้อมาแล้วนะครับเนี่ยผมซื้อสามตัวนะครับเสื้อก็คือตัวนึงเนี่ยยี่สิบบาทผมซื้อสามตัวก็คือห้าสิบบาทนะครับก็ถูกมากนะตลาดนัดมะพร้าวความคิดส่วนตัวของผมนะผมคิดว่ามันถูกมากตัวหนึ่งยี่สิบบาทเนี่ยถูกแล้วนะถ้าซื้อในห้างประมาณร้อยสองร้อยบางบางตัวหลักพันอยู่นะ ถูกถูก
ไอ้คน
โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาบอกว่าช่องไหนช่องจริงช่องไหนช่อง
อันนี้ไม่ใช่แจ็คแป๊บโฮนะอย่าเข้าใจผิดโอเคเป็นไงบ้างครับผมตลาดนัดมะพร้าวผมได้ซื้อเสื้อสามตัวราคาถูกมากเนี่ยห้าสิบบาทสามตัวก็ประมาณนี้นะครับตลาดนัดมะพร้าวจะบอกว่าร้อนมากมาก ร้อนเหมือนประเทศอินเดียเลยนะดูมีคนแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์บีบแตรด้วยปิ้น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 ก็จะแบบนั้นนะครับ
แนะนำช่องให้ดูหน่อยช่องอะไรมั่งบอกอินเดีย
อย่างเช่นช่อง Yes I Go ช่อง
อ๋อไอโรมาโล
มิน Yes I Go ก็ก็เคยไปนะอินเดียเนี่ย
ช่องช่องพี่มิ้นวะ
อ่า โอเคขอจบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย
Da da da.